สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมาเบิ่ง พามาเบิ่งแก้วมังกรเนาะ นี่ค่ะ จักสุกหรือยังเนาะ แก้วมังกรปลูกไว้ปีนี้ปีที่สองเนาะ ปีแรกเป็นติดลูกหนึ่งลูกนะคะ ปีนี้คาดว่าสิได้กินหลายลูกอยู่ค่ะ อันนี้ติดก่อนหมู่ค่ะ ลูกที่หนึ่งเริ่มจะสุกแล้ว นี่ค่ะ ปีนี้มีหลายอยู่เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ สี่ รวมทั้งต้นนี้ รวมทั้งหน่วยนี้เป็นห้า ปีนี้ได้กินหลายหน่วยอยู่ค่ะ ต้นนี้ติดห้าลูก อันนี้ก็ตะไคร้ค่ะ ปลูกไว้ข้างบ้าน นี่ เวลาสิต้มสิแกงก็ได้เก็บกินค่ะ นี่ต้นที่สอง ต้นที่สองยังบ่ทันได้เป็นหน่วยค่ะ เพราะว่าอันนี้มันมีมดเนาะ นี่ค่ะ มีมด มดคันไฟนั่นไหมคะ นี่ค่ะ มดคันไฟมาเจาะ เห็นไหม ก็เลยบ่ทันได้ติด บ่ทันได้เป็น เรามาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่ต้นที่สาม อันนี้เป็นลูกแรกของต้นเพิ่น นี่ ต้นนี้ก็ติดนี่ค่ะ นี่ แล้วก็อยู่พู้น เห็นบ่คะ นี่ ต้นนี้ติดอยู่สามค่ะ ก็เฮาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ต้นที่สี่ ต้นที่สี่นี่กำลังค่ะ กำลังติดนี่ค่ะ สองดอก บ่รู้ว่าสิใหญ่ให้บ่เนาะค่ะ ต้องลองเบิ่ง มาลองมาชมกันเบิ่ง ต้นนี้เพิ่งติดนี่ค่ะ เพิ่งเห็นว่าออกดอกมาสองนี่ค่ะ จักสิใหญ่บ่ใหญ่ จั่งมาท่าเบิ่งกันเนาะ ว่ามันสิมีอีกบ่ ทั้งเบิดมีอยู่สี่ต้นค่ะ นี่ ปลูกเป็นปีที่สองค่ะ ปลูกเป็นปีนี้เป็นปีที่สอง ติดหลายหน่วยอยู่ค่ะ ปีนี้ ปีกายนี่พ่อว่าติดแค่หน่วยเดียว นี่ค่ะ นี่ ต้นนี้มดกินมัน นี่ค่ะ ต้นนี้ นี่ค่ะ ทันได้เป็นหน่วยต้นนี้ มีต้นนี้ต้นเดียวที่ยังบ่ทันได้ติดดอกเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวสิหาวิธีกำจัดมดคันไฟอยู่ค่ะ แล้วก็นี่ต้นที่สี่ ต้นนี้เป็นทั้งเบิดห้าหน่วยค่ะ ติดดอก ติดดอกแล้วสี่ แล้วก็อันนี้เป็นก่อนหมู่ นี่ค่ะ สุกแล้วบ่เนาะ นี่ มันก็ตาตีแล้วเนาะ น่าจะสุกแล้วมั้งนี่ นี่ค่ะ คือทรงว่าสิสุกแล้วบ่ นี่เนาะ ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็เม้นเข้ามาแหน่เด้อค่ะ ว่าส่ำนี้เพิ่นว่าเอิ้นว่าสุกแล้วหรือยังเนาะ เพราะว่าเราก็บ่เคยปลูก นี่ก็เพิ่งเป็นปีที่สองค่ะ เม้นเข้ามาแหน่เด้อค่ะ ว่าสุกหรือยังบ่สุกเนาะ ถ้าสุกก็สิได้เด็ดไปกิน คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ